อ่ะโนอึลช่วงนี้คือโหมลุยงานหนักเลยสำหรับ
ใช่ครับเรียกได้ว่า
เรา ยังไงบ้างครับ
ก็ทำ work hard ตั้งแต่ต้นปีเลย
อ๋อ
มีหลายอย่างให้ทำมากๆครับ
อืม
ใช่
ณตอนนี้งานมันไปแบบเวไหนอะไรยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
ณตอนนี้ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวปีนี้ถ้าที่คนได้ดูในโปสเตอร์เราก็จะมีซีรีส์คู่กับบอสนะครับผมเป็น
อืม ครับ
The Boy Next World นะครับผมแต่ว่าน่าจะเปิดกล้องก็คือหลังกลางปีไปแล้วก็เลยช่วงนี้ก็เลยเหมือนแบบผมก็จะเน้นไปทางเพลงไปทางสิ่งที่แบบผม
อืม เออ
ชอบแล้วก็อยากทำครับผม
อันนี้พอมันโหมหนักมันสุขภาพยังไงบ้างเห็นเมื่อคืนว่ามีไลฟ์แบบเออคุณต้องดูแลตัวเองนะคุณบอสต้องบอกเออ
อ่าใช่คือผม base เดิมผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแพ้ฝุ่นแพ้อากาศแล้วก็ถ้าแบบนอนน้อยอย่างเงี้ยก็จะเป็นหวัดง่ายแต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบเวลาพักผ่อนด้วยอะไรด้วยก็เลยเหมือนแบบว่าเป็นภูมิแพ้บ่อยครับ
อืม เออ อืมมันกระทบอะไรไหม
กระทบไหมเหรอก็จามครับผมจามจนคนรอบตัวถามว่าอืมเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออก็ต้องหาวิธีแบบดูแลรักษาสุขภาพหน่อยช่วงนี้
ใช่ครับก็กินยาแล้วก็พยายามจะถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนให้เยอะๆครับ
อืม เอออ่ะมาถึงซีรีส์คู่กับบอสหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆตัวผมเนี่ยได้นิยายมาจากพี่เมย์แล้วแล้วก็ได้ลองอ่านดูแล้วก็ชอบชอบมากๆเลยครับผมก็รู้สึกว่าบทเนี่ยค่อนข้างจะแบบมีความ
อืม
มีเอกลักษณ์แล้วก็แตกต่างจากพี่พายุแล้วก็น้องวาเลนอยู่ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็รู้สึกท้าทายแล้วก็รู้สึกแบบ อยากจะแบบรีบรีบถ่ายแล้วใช่ครับตื่นเต้นมากๆครับ
รีบถ่ายอืม เออ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอะไรอะคะ
ช่วงอะไรเวิร์กช็อป
ตอนนี้น่าจะประมาณเดือนหน้าหรืออีกเดือนหนึ่งก็จะเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วครับผมใช่
เออที่ว่าแปลกแตกต่างมันจะประมาณไหนไปทางแบบอะไรยังไงดราม่าหรือ
เอ่ อคือแต่ละ character เขาก็จะมีแบบตัวละครแบบนั้นของเขาอยู่แล้วแต่ว่าอย่างของผู้การบทที่ผมรับเนี่ยผู้การจะเป็นเด็กที่แบบมีความสดใสมีความร่าเริงแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความคิดบวกมากๆกับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็เป็นสายมูซึ่งยุคนี้หลายๆคนก็น่าจะเป็นสายมูเหมือนกันใช่
อืม เออ
แล้วเราเป็นไหม
น่าจะอิน
ตัวเราด้วยไหม
เราเป็นไหม
ผมเหรอก็มูครับผมก็บะมีบ้างแต่ว่าแบบเราไม่ได้แบบ
อืม
งมงายซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นเหมือนที่พักพิงทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
เออ
ส่วนมากไปทางแบบแนวไหนที่มูขออะไรเป็นพิเศษมีไหม
อ๋อก็แบบไปไหว้พระไปขอนู่นนี่ก็มีบ้างครับผมแต่ว่าเราก็แบบเราก็ต้องทำตัวเองด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็คือผลของการกระทำของเรา
อืมอืม
ใช่ครับ
อ่า
เออ
อ่าแล้วนอกจากซีรีส์แล้วเนาะ งานเพลงเมื่อกี้ที่บอกว่ายังทำอยู่นี่คือจะ
เออ
โอ้
ปล่อยออกมายังไง
จะมี
จริงๆอ่ะเพลงปีเนี้ยไม่ว่าจะเพลงไทยหรือต่างประเทศก็จริงๆมีโปรเจกต์เยอะมากๆเยอะจนแบบไม่รู้ว่าจะปล่อยหมดไหมตอนนี้เพลงที่ถืออยู่ในมือครับผมใช่
อันแรกก่อนเลยมา
มีทั้ง
เออที่จะปล่อย
อ่าเร็วเร็วๆนี้อ้อจริงๆมีงาน
เร็วๆนี้
fansign อัลบั้มแรกของโนอึลเดือนหน้าครับผมมีนาคมนะครับผมก็จะมีจริงๆมันเป็นเพลงในอัลบั้มเดียวกับ Touchdown ครับผมแต่ว่าจะมีอีก2เพลงที่จะปล่อยออกมาในช่วง
อ่า
อืม
วันนั้นครับผมใช่
ปล่อยออกมาเสร็จแล้วก็เป็นงาน fansign เลย
ใช่ครับ
อ่า วันไหนช่วงไหนนะคะมีนา
16 มีนาครับผม
ดู
อ่
ครับ
แล้วพวกแฟนมีตล่ะคะแบบวันแฟนมีตวัน
อื ม
เกิด
อ่าก็18นี้นะครับเตรียมตัวรอเจอเป็นมิตรวันเกิดโนอึลได้เลยนะครับผมก็
ต่าง
ปีที่แล้วทำไว้ประมาณไหนก็จริงๆผมเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องดีขึ้นแน่นอนครับผมมั่นใจก็อยากจะฝากทุกคนนะครับผมรอ แฟนมีตวันเกิดของผมในปีนี้ด้วยนะครับผม
เออถ้าพี่ไปดูพี่จะได้เห็นอะไรตีลังกาโหนสลิงปีน <laughs> เออใช่ไหมเขาบอกให้คน
คือผมอะอยากโหนสลิงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ผมก็กลัวว่าผมจะทำงานต่อไม่ได้ก็เลยแบบ
เออ
<laughs> ขอคิดก่อน
เออ
<laughs> ครับ
เออ
แล้วเล็งเล็ง guest ไปบ้างยังคะ
โอ้เล็งเรียบร้อยแล้วครับผม เรียกได้ว่าเล็งแบบนักร้องบางท่านที่แบบว่าผมเป็นแฟนคลับเขาเหมือนกันที่แบบว่าอยากจะแบบร้องเพลงกับเขาสักครั้งหนึ่งอะไร
นึก
อ่า
อย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นงานเพลงของเราจะแบบ
พอเทมันก็เอ๊ะ
อุ้ย
ฮะ
แอะ อย่านะอย่านะไม่โป๊ะหรอกนะ
เขาน่าจะรู้แล้วแหละ น่าจะรู้แล้วเดี๋ยวโป๊ะ
เออ
เออ
ซึ่งงานเพลงก็อาจจะเชิญเขามาเป็น featuring กับเราไหมคะ
เป็น
โอ้จริงๆเพลงคู่เหรอครับก็อาจจะมีครับปีนี้มีแน่นอนครับใช่
ฟีด
เรียกได้ว่า ปีนี้มีผลงานแน่นๆเหมือนเดิม
ใช่ครับผมแล้วก็อาจจะมีผลงานเพลงบางอย่างของโนอึลที่ออกมาเรียกได้ว่าไม่นานเกินรอครับผมเร็วๆนี้อาจจะเป็นแนวที่ทุกคนไม่เคยเห็นในตัวโนอึลแล้วก็แหวกไปเลยไม่เคยมีใครทำมาก่อนครับผม ใช่ อุ๊ย เฮ้ย
ร้องลูกทุ่งเหรอเขาถาม
ไม่รู้หรอก <laughs> เฮ้ยลูกทุ่งผมก็อยากร้องนะครับผมจ้างได้นะครับผม
ร้องลูกทุ่งเหรอเอื้อนเหรอ ลูกคอ 18ชั้นเหรอ เออเนาะ เออ
เออ
ลูกทุ่งอ่ะ fan meet ไหมเดี๋ยวจะมี fan meet ด้วย
ใช่ครับ
ที่ญี่ปุ่นยังไงบ้างครับวันนี้
ทุกอันวันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ fan meet ต่างประเทศที่ญี่ปุ่น
อ๋อใช่ครับผมก็สิ้นเดือนหน้าครับผมก็จะมีแฟนมีตบินไปที่ญี่ปุ่นเป็นแฟนมีต
อ่า เออ
solo fan meeting ของโนอึลนะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอุ๊ยมีโอกาสได้ร้องต้องบอกว่ามีโอกาสได้เลือกร้องเพลงญี่ปุ่นที่เราชอบด้วยก็จะตั้งใจซ้อมอย่างดีเพื่อที่จะแบบไปร้องแน่นอนครับผม
ครับ อืม เออ อ่ะสักท่อนสีลองมีไหมหรือมันยังไงหรือเรากำลังแบบอยู่ในนี้อ๋อยังบอกไม่ได้
อุ๊ยไม่ได้ยัง spoil ไม่ได้อะดิ ใช่ครับ
เออแต่เรื่องภาษาอะไรเราก็ไปต่างประเทศบ่อยอะไรมันได้พัฒนาหรือเพิ่มเติมอะไรไหมครับเนี่ย
เรียกได้ว่าเราได้เรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานนู่นนี่นั่นจากแบบหลายๆประเทศมาแบบ
พื้นฐาน อืม
basic อะไรอย่างเงี้ยครับสวัสดีทักทายขอบคุณหรือว่าแบบ
อืม
มุกอะไรที่เขาสอนมาจากพี่ๆพิธีกรอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้บ้างลืมบ้าง
อ๋อ อืม
แล้วก็ถามใหม่บ้างอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เออเซอร์ไพรส์อะไรเตรียม
ไปมีคนเดียวเหงาไหม
อุ้ยมีทุนเดียวหนอไหมหรอก็ปกติก็ไปกันสี่บ้างสองบ้างอะไร
เออ เนาะ
ก็มีบ้างครับผมแต่ว่า จริงๆอ่ะคือด้วยความที่แบบเพื่อนผมก็ไปมีตเดี่ยวเวลาใกล้ๆกันพอดีก็อาจจะแบบไปเจอกันที่นู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคงไม่เหงาหรอกครับ
อืม
<laughs>
มีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเคอะขอบคุณเงินคร
ขอบัคุณนะครับขอบคุณที่มาวันนี้นะครับ
บขอบคุณครับ อ่าถ่ายรูปอินเสิร์ตนะทุกคน